ลัคนาราศีตุล นะครับคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับแล้วก็ลัคนาราศีตุลนั้น นะ ดาวศุกร์ของคุณ ได้มีการขยับขยับ นะขยับดาวศุกร์ไม่ได้ขยับดาวอังคารจะขยับไปร่วมศุกร์ แต่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ไปอยู่ในเงื่อนไข นะครับที่เป็น นะครับเรือนอริ เรือนอริ นะเรือนอริ นั่นหมายความว่าดาวที่มีการขยับย้ายไปอยู่ในเรือนอรินั้น ดาวอังคารก็มาจากเรือนการเงินและเรือนคู่ครอง ฉะนั้น ลัคนาราศีตุลเนี่ยรายจ่ายเยอะชิบหายเลยนะฮะช่วงนี้ แล้วก็ยังอีกเดือนนึงเนี่ย รายจ่ายเยอะมาก ดูให้ดี นะ ไปอยู่เรือนอาริและอาทิตย์ก็ไปอยู่มรณะด้วยอาทิตย์กับอังคารทำมุมปลายหอกกับตุลน่ะ นะท่าเนี้ยไม่ใช่ท่าพี่อีทวงไฟนะแต่แดนแต่แดนไม่ใช่นะครับ คือมันทำมุมปลายหอกทางโหราศาสตร์เขาเรียกมุมปลายหอก กับลัคนาตุลกำลังจะเข้าไปทำมุมปลายหอกแล้ว นะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีตุลระวังสุขภาพด้วย ระวังสุขภาพ ระวังเรื่องของรายจ่าย นะ ระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องรายจ่าย แล้วชาวตุลในช่วงนี้หาเวลาไปทำบุญสุนทานเยอะๆชะตามันจะได้คล่องตัวขึ้น นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องความรักในช่วงนี้ นะ นะครับ แม่งก็จุกจิกอะทำไมมันจุกจิกมันหลายเรื่องเหมือนกันนะตุลช่วงเนี้ยอืม นะมันอาจจะมี ใครทำให้เราจุกจิกใจ ไปหมดเลยช่วงนี้นะฮะฉะนั้นชาวตุลก็ ระมัดระวังนิดนึงนะคุณยังโชคดีที่ดาวเสาร์เกษตรเล็งไปยังเรือนการงาน ยังถือว่าโอเคนะงานยังมีความสำเร็จดีอยู่ แต่การเงินนะมันหาได้หรอกมันไปอยู่ในเรือนของดาวที่มันเป็นคู่มิตรอย่างเงี้ยไปอยู่ไปอยู่กับดาวคู่มิตรเนี่ย แต่มันรายจ่ายเยอะมาก นะฮะ แล้วดูจิตใจมันไม่ค่อยสงบอ่ะดาวไปอยู่เรือนอริหลายดวง อืมนะจิตใจมันไม่ค่อยสงบอ่ะ นะฮะ จิตใจไม่ค่อยสงบหรอกมีแต่เรื่องกวนอกกวนใจ นะชาวตุลนะช่วงนี้ดูให้ดีก็แล้วกันและความรักก็อย่าไปหวังอะไรกับแม่งมากในช่วงนี้ นะเดี๋ยวดาวมันจะเข้าไปเรือนอริเนี่ย นะครับ คนรักก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะบ้าๆบอๆ นะฮะเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวมันก็คุยกับเราดีเดี๋ยวมันก็คุยกับเราไม่ดี ไม่รู้อะไรของมันนั่นแหละ นะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดาวมันก็ขยับไปอีกแต่เพียงแต่ช่วงเนี้ย นะนะก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกัน นะครับชาวลัคนาราศีตุลนะผมมีเคล็ดและแนะนำให้คุณนิดหนึ่ง ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในเรือนอาริเนี่ย มันอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงาน งานอาจต้องมีการแก้ไขเยอะหรือผู้ร่วมงานทำปัญหามาให้เราที่เราต้องไปแก้ไข นะ วิธีง่ายๆที่สุดคือ หางานหางานจ็อบที่สองเผื่อไว้ จะได้เงินมากได้เงินน้อยไม่รู้แหละ หาเผื่อไว้ ไหนๆดวงมันต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานแล้วต้องทำงานเยอะแล้วหาเผื่อไปเลยอีกงานหนึ่งแก้เคล็ดไปเลย และเดี๋ยวมันจะดีเอง อาจจะเป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดไปทำอยู่อย่างเดียวเนี่ยนะ จุกจิกแก้ปัญหาเดิมๆอย่างเงี้ยแก้ทุกวันแก้แล้วก็ยังไม่ happy นะก็ขอให้เข้าใจตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านอ้าว
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ